สวัสดีครับ วันนี้เรามีวิเทคนิคดีๆมาฝากอีกแล้วครับ เป็นเทคนิคดีๆในการถ่ายโอนข้อมูล เรามาจะแสดงวิธีการถ่ายโอนข้อมูลโดยแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ShareMe ครับ ตัวนี้แหละครับ ShareMe ShareMe เราต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องครับ เป็นการถ่ายโอนจากโทรศัพท์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง เป็นการถ่ายโอนไฟล์ใหญ่ๆ เช่นไฟล์วิดีโอ ไฟล์ภาพ ไฟล์ดนตรี ไฟล์แอปพลิเคชัน และไฟล์ต่างๆครับ สามารถถ่ายโอนได้ เป็นแอปพลิเคชันที่บริษัท Xiaomi เป็นผู้ผลิตขึ้นมาครับ โทรศัพท์ส่วนมากถ้าเป็นบริษัทของ Xiaomi หรือว่าของ Redmi ครับ บริษัท Xiaomi จะเสริมแถมให้ครับ แถมให้ในเครื่องเลยเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ShareMe ครับ ShareMe ตัวนี้เลย หรือว่าใครสนใจอยากจะได้ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ครับ เรามาดูวิธีการถ่ายโอนข้อมูลครับ เครื่องแรกเราแตะเข้าไปเลยครับ แตะแอปพลิเคชันเสีย ShareMe ครับ ขึ้นรูปลักษณะนี้ครับ อันแรกส่ง อันที่สองก็รับ เครื่องที่สองก็แตะคำว่าแอปพลิเคชัน ShareMe ครับ แตะคำว่า ShareMe จะมีรูปลักษณะคล้ายๆกันครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ แล้วเราจะสาธิตวิธีการถ่ายโอนข้อมูลครับ เครื่องแรกด้านขวาครับ เราจะแตะคำว่าส่งครับ แตะคำว่าส่งเลย เมื่อแตะคำว่าส่งครับ เราจะแตะส่งรูปภาพนี้ครับ รูปภาพนี้เลย หนึ่งรูปภาพ แล้วก็สองรูปภาพนะครับ สองรูปภาพแล้วครับ แล้วก็เราจะส่งไฟล์วิดีโออีกครับ เดี๋ยวเราจะส่งไฟล์วิดีโอ ส่งไฟล์รูปภาพแล้วครับ ต่อมาเราจะเลือกวิดีโอครับ วิดีโอที่จะเราจะทำการส่งครับ เอาวิดีโอนี้ครับ วิดีโอที่ ยี่สิบหก วินาทีครับ แตะเข้าไปเลย เมื่อเราเลือกรูปภาพเลือกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องแรกเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องที่สองก็แตะคำว่ารับครับ แตะคำว่ารับ เมื่อแตะคำว่ารับแล้วเครื่องที่สองครับ สังเกตนะครับ สังเกตนะครับ เขาจะบอกว่ารออุปกรณ์อื่นเชื่อมต่อ แล้วก็มีรูปการ์ตูนครับ แล้วก็เป็นภาพกระพริบกระพริบครับ เมื่อเราต้องการส่งเราแตะคำว่าส่งครับ เครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่หนึ่งแตะคำว่าส่งครับ แตะเลย เมื่อแตะคำว่าส่งครับ แป๊บเดียวนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรูปภาพการ์ตูนเหมือน เครื่องที่สองครับ รูปภาพการ์ตูนเราต้องการส่งก็แตะรูปภาพการ์ตูนครับ ที่เครื่องที่หนึ่ง เมื่อแตะรูปภาพการ์ตูนเครื่องที่หนึ่งแล้ว เครื่องที่หนึ่งกำลังเชื่อมต่อไปยัง Redmi หก เอ ครับไปยังเครื่องที่สอง แล้วก็จะส่งรหัส การเชื่อมต่อ ไอ ดี หกศูนย์สี่หนึ่งแปดศูนย์ ครับ แล้วมาดูเครื่องที่สองครับเครื่องที่สอง Redmi หก เอ ต้องการเชื่อมต่อ หกศูนย์สี่หนึ่งแปดศูนย์ ก่อนได้รับสินค้าตรวจสอบให้แน่ใจว่าเชื่อมต่อ ไอ ดี นี้ต้อง ยังแสดงบนอุปกรณ์อื่น ปฏิเสธหรือว่ายอมรับแล้วแตะคำว่ายอมรับครับ เมื่อแตะคำว่ายอมรับครับ เครื่องทั้งสองกำลังถ่ายโอนข้อมูลครับ มีการเชื่อมต่อ ครับถ่ายมาแล้วครับข้อมูล ถ่ายรูปภาพครับส่งรูปภาพมาแล้ว แล้วก็กำลังดาวน์โหลด รูปวิดีโอครับ ยี่สิบหก วินาที กำลังส่งไฟล์วิดีโอครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาเพลย์เล่นดูครับเล่นวิดีโอ เครื่องที่สองครับที่เราส่งมาจะเล่นได้ไหม มาดูกันเลยครับ เปิดที่มีวิดีโอครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนครบเดือน
มาแล้วครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดครบเดือน
เครื่องที่สองสามารถรับไฟล์วิดีโอได้เรียบร้อยครับ
ประมาณยี่สิบ มื้อ
เป็นระบบแบบ เอช ดี นะครับเครื่องแรกจะส่งแบบ
ย่อให้อย่างขาย่อขึ้นขึ้นว่าเป็นตี
ระบบเอชดี ครับ
ย่อให้อย่างพ่อมันก็ย่อขาตุ้ยตุ้ยนาทีก็เดียวตุ๊แพ้วันนะโอ้นาทีก็เดียวขึ้นอยู่ โอ้ เอาปูน้อยอ่ะปูน้อยอ่ะค่ะเอานะ โอ้สั่งหาว่า
เรียบร้อยครับเป็นการส่ง ไฟล์ภาพและไฟล์วิดีโอครับ แต่ออกมาก่อนครับเครื่องที่สอง แล้วตัดการเชื่อมต่อครับเครื่องแรกเราตัดการเชื่อมต่อคือแตะคำว่าออกครับ ออก เครื่องที่แรกจะบอกว่าตัดการเชื่อมต่อจากอุปกรณ์อื่นหรือไม่ แล้วก็แตะคำว่า ตัดการเชื่อมต่อครับ มาแตะการเชื่อมต่อครับมาดูเครื่องที่สองครับเครื่องที่สองจะมีแถบสีดำขึ้นมาปรากฏ ว่า อุปกรณ์อื่นถูกตัดการเชื่อมต่อครับ อุปกรณ์อื่นถูกตัดการเชื่อมต่อ แล้วก็แตะ ออกให้หมดครับทั้งเครื่องที่หนึ่งและเครื่องที่สอง เครื่องหนึ่งแตะออกไปก่อนครับ ออกจากแอปพลิเคชัน ShareMe ครับ แตะออกมาแล้วเครื่องที่สองก็ แตะออกมาครับ แตะมาจากแอปพลิเคชัน ShareMe ครับ เดี๋ยวนะครับ รอสักครู่ครับ เมื่อทำการตัดออกจากอุปกรณ์แล้วครับ แต่ออกจากอุปกรณ์หรือว่าแต่ออกจากแอปพลิเคชัน ShareMe ก่อนครับ แต่เอามาแต่ออกเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ดีครับ เป็นการถ่ายโอนข้อมูล ถ่ายโอนข้อมูลทั้งภาพเสียง วิดีโอ เป็นภาพเป็นเพลงก็สามารถโหลดได้ครับ แอปพลิเคชันต่างๆ ก็สามารถ ส่งผ่าน แอปพลิเคชัน ShareMe นะครับ เราดูนะครับ นะครับ สามารถ ส่งได้ทั้ง แอปพลิเคชันต่างๆครับ สามารถส่งได้ทั้งเพลงครับ เพลงก็สามารถส่งได้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นการพัฒนาของบริษัท Xiaomi ซึ่งพัฒนาไว้กับเครื่องโทรศัพท์มือถือของบริษัท Xiaomi และ Redmi ครับ ถ้าใครยังสงสัยหรือว่าอยากจะได้แอปพลิเคชัน ShareMe ก็สามารถ ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ครับ หรือเครื่องที่ iOS สามารถโหลดได้ที่ iOS ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ